สวัสดีค่ะ ทริปนี้เรามาชมไม้ใบสวยกันนะคะ ก็สายพันธุ์นี้ชื่อว่า Philodendron Black Cardinal นะคะ หรือกุมารดำเรียกทรัพย์ เรียกเงินเรียกทองเข้าบ้านนะคะ ในความเชื่อนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญในกลุ่มคนรักวะรักใบนะคะ ก็ Philodendron Black Cardinal มีถิ่นกำเนิดแถบอยู่ ในแถบอเมริกาใต้บราซิลนะคะ เป็นไม้มงคลที่เริ่มหายากพอสมควรนะคะ ค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาขยายกระถางเนื่องจากเขาโตเจริญไวมากแล้วค่ะ ก็จะขยายกระถางนะคะ ก็ดูฟอร์มนี้จะมีต้นอ่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะแยกต้นออกปลูกใส่กระถางเดิมนะคะ ต้นอ่อนจะเป็นต้นนี้ อ่า เดี๋ยวนะคะ ค่ะ วิธีขยายพันธุ์นะคะ เราก็จะแยกหน่อออกมานะคะ บางคนก็จะรอดอกแล้วก็ขยายพันธุ์โดยเมล็ดแต่ของเราอ่ะ เราจำหน่ายไปเรื่อยๆค่ะ เราก็ไม่ได้รอจนออกดอกนะคะ นอกจากต้นแม่เขานานๆออกทีเงี้ย อ่า นี่คือต้นเขาสูงละ กระถางก็เล็กเกินไป เพื่อนๆจะดูรากนะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกันนะคะ อ่า Philodendron Black Cardinal อ่า หรือกุมารดำเรียกทรัพย์เรียกทองเข้าบ้าน ไม่ชอบแดดจัดนะคะ ชอบแสงแดดอ่อน แดดรำไร ใบยิ่งสวยค่ะ ค่ะ อันนี้คือหยดน้ำที่เมื่อเช้าพรมน้ำไปนะคะ ก็ใบยิ่งแก่ใบยิ่งดำนะคะ แรกๆออกก็จะออกแดงๆ แดงๆอมเลือดหมูนิดนึงนะคะ แล้วก็มีเขียวเข้มนะคะ ใบก็จะเป็นรูปทรงสลับกันไปนะคะ ใบเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะ อันนี้ก้านของเขานะคะ ก็จะเป็นดำอมน้ำตาลแดงนะคะ ก็สร้างความสวยงาม อันนี้รากของเขานะคะ รากก็จะเป็นสีสันน้ำตาลอมแดงอมดำนะคะ สีค่อนข้างไปทางโซนดำนะคะ ก็ความสวยงามนะคะ อันนี้หลังใบค่ะจะเป็นเส้นกระดูกนูนจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ค่ะ ก็ เออจะบอกว่า ใบอ่อนของเขาอ่ะจะเปลี่ยนสีไปเรื่อยๆนะ จนถึงดำนะคะ อ่า ไม่ ไม่ได้คงที่อยู่สีแบบนี้นะคะ อ่า เมื่อเติบโตใหญ่เต็มที่จะดำมากเลยค่ะ อันนี้คือเขายังเบบีอยู่นะคะ ค่ะ อ่า แนะนำนะคะ คุณสายพันธุ์นี้เอาไปตากแดดแรงๆไม่ได้เลย ใบจะเสียหายเนื่องจากเขาเป็นใบไม้ที่อุ้มน้ำนะคะ ไม้ ไม้อวบน้ำนะคะ ไม่ต้องการแสงแดดที่แรงจัด ชอบแสงแดดช่วงเช้า บรรยากาศร่มๆเย็นๆนะคะ ค่ะ แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศไม้ตกแต่งที่ดี ส่วนดินชอบเป็นดินลักษณะร่วนๆและมีกาบมะพร้าวนะคะ รดน้ำได้แค่ สองสาม วันครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ สามวันครั้งดีกว่า อย่ารดมากเกินไป น้ำไหลผ่านห้ามน้ำขังนะคะ เพื่อนๆจะดูรากของเรานะคะ จะล้นออกกระถางเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้นะคะ ควรวางไว้ในตำแหน่งที่แสงแดดรำไรจริงๆนะ ขอแนะนำเลยสายพันธุ์นี้ไม่งั้นใบออกมาไม่สวยนะคะ แล้วก็ไม่ดำด้วย ถ้าตากแดดจัดใบจะไม่ดำนะคะ อ่า ยิ่งแก่ใบยิ่งดำนะคะ ใบมีแผ่นหนานะคะ อ่า อ่า ทรงใบนะคะ อ่า แล้วก็ปลายใบแหลมค่ะ ก็ดินนี่จะเป็นดินร่วนปนทรายก็ได้นะคะ แล้วก็มีมนต์เสน่ห์พอสมควรค่ะ สำหรับคนที่รักใบสายดำนะคะ อ่า ใบดำสวยยิ่งโตยิ่งสวยจริงๆค่ะ สายพันธุ์นี้ค่ะ ยิ่งโตยิ่งดำนะคะ ลูกทรงใบก็สวยงามนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเลี้ยงง่ายไม่ได้เลี้ยงยากเลยนะคะ จัดแต่งตกแต่งสวน ตกแต่งบ้านตามสถานที่ราชการก็ได้ค่ะ อ่า คนโบราณมักเป็นของขวัญแทน อ่า พวก อ่า อย่างอื่นนะคะ เขาจะเอาเป็นต้นไม้มงคลเนี่ยเป็นของขวัญกันนะคะ อ่า เพื่อนๆดูก้านกันนะคะ เห็นไหมคะ ก้านสวยงามค่ะ แมคคาดินัน ค่ะ อยู่ในตระกูล Philodendron นะคะ ค่ะ อ่า สีจะเปลี่ยนเข้มขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ เมื่อ อ่า แตกยอดอ่อนสีจะออกเป็นแดงอม อมคล้ายๆอมเลือดหมูดำๆอะค่ะ แล้วก็มีสีเขียว แต่รับประกันได้เลย เขายิ่งโตใบใหญ่ เขายิ่งดำ ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเป็นดำหมดเลยค่ะ อ่า สีค่อยๆกลืนเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมมีสีเขียว ก็คือ อ่า อันนี้คือแรกอ่อนของเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูต้นอ่อนนะคะ อืม เห็นไหมคะ ต้นอ่อนก้านยังสีแดงเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะจะทำการขยายพันธุ์กันค่ะ ก็ก่อนอื่นก็เตรียมดินนะคะ เอาละค่ะ ขยายพันธุ์นะคะ อันนี้คือรากของเขาที่โดดออกมานี่นะคะ ก็อันนี้เราเตรียมกระถางใหญ่ไว้ให้ละ อ่านะคะ แล้วก็เอามือดันอย่างนี้นะ สำหรับคนที่ซื้อกระถางที่ร้านไป ซื้อของที่ร้านไปนะคะ อ่า เพื่อนจะเห็นว่า อ่า รากต้องการการขยายตัวแล้วค่ะ อ่า จะขดเป็นวงกลมอยู่นี่เลย ส่วนปุ๋ยเราจะให้เขาตั้งแต่เล็กนะ เป็นปุ๋ยละลายช้านะคะ สามเดือนเราให้ครั้งหนึ่งนะคะ เพราะสารอาหารบางทีเขาไม่เพียงพอ อ่า เป็นดินร่วนๆนะคะ เพื่อนๆจะเห็นว่าเนี่ยเราเขย่าออกมาเงี้ย อ่า อ่า เห็นไหมคะ อ่า